โอ้ย ตกหน้าแล้งมานี่ก็ซะแม่เนี่ยผักหลายมันละเอียงก็แห้งเบิดบ่ลูก โอ้ย บักเล็กมันไปไปซ้าย มันหาจากโดนละนี่ไปเลี้ยงเขาเดี๋ยวนี้แม่บักนี้แม่โอ้เขาน้ำซ้ำปลามันบ่กินบ่เงื้อ เอ้า โอ้ย คือมาจูจมยามนี้เนาะคือปวดเหี่ยวแต่เนาะบัดทีนี้เนาะ โอ้ย อย่าว่ามีคนเด้อ มีผู้ใดดอกพี่เนาะโอ้ปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว โอ้ย ว้าย โอ้ยปวดเหี่ยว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 
มาพากูกินกินกับโพด แรงกักมาดิแม่ โอ้ย จอยนะจอย โอ้ ผู้สาวก็บ่เคยต้อง ลูกเมียก็บ่มี อันว่านั่นก็บ่เคยเห็นจักเทื่อโอ้ หืม ว่าอิหยังวะ อิหยังอะน่ะ หืม ปาด หืม เบิ่งก็เบิ่งใกล้ๆก่อนนะ ปาด อีพ่ออีแม่เต่า อือ ปาดปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้ขากูอ่อนแล้วว่ะ ยืดผู้ใดแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเขาในเด้ออย่าผู้ขาบาปเด้อโอ้ยแม่ตัวนี้เอ้ยปวดเหี่ยวแห้งโอ้ย โอ้ย
โอ้ อือ โอ้นั่งเบิ่งคักๆก่อนนะ เออโอ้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 ย เกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่กูก็บ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อ ปาด สร้างเมาเลยว่ะ โอ้
อุ้ยเจ้าที่เจ้าทางผู้ขาขอเด้ออย่าว่าลมรู้ตัวปวดแห้งไร เฮ้ย เฮ้ยใครเนี่ย อืม โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เหี่ยวเมื่อกี้ว่ามีคนเห็นเด้อ บ่มีดอกเนาะ บักห่าเล็กก็จักไปไสโอ้ มาก็ต้องบักโดนแล้วมันไปไสวะ โอ้หลายคนอีหยัง เลี้ยงวัวตั้งไหนบักอันนี้แหม บ่ไปกินบ่เขานี่เหรอ โอ้
เฮ้ย มื้อนี้ก็ได้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอีกคือเก่าละพี่น้องเอ้ย โอ้ย บักใจมันไปใส่ว่ามือนี่ปะ โอ้ยคู่เทือก็คือ จ้างมันละว่ามือนี่เป็นเมาทองอีกเนาะบักอันนี้เนาะ นี่เที่ยวตลอดเลยมันนี่โอ้ยบักใจขี้เมาเอ้ย กับบุวิทย์เวียดวิทย์กับกูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเก่านะกูว่าสิไปหาเที่ยวที่ไหนมือนี่ก็ได้ กูเทือมันก็คือมารับจ้างเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกูอยู่วะ โอ้ย หึ บักจอยมันซองหยังวะ อีบักนี่ รับลมคมเลยอิหยังวะ
โอ้ย วิทย์แล้วบัดนี้ โอ้ ตั้งแต่ใหญ่เป็นบ่าวมาหาก็เคยเห็นนี่แล้ววะ ของแม่ฮ้างแม่หม้ายมันปานนี้บ่ โอ้ เฮีย โอ้ ปาด ปานนี้บ่ โอ้ ของผู้ชายผู้สาวก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ มาเห็นก็มาเห็นของแม่ฮ้างแม่หม้ายบัดนี้โอ้ คันปานนี้กูก็เอาแม่ฮ้างแม่หม้ายพี่แล้วบ่เอาหามาแล้วผู้แสผู้สาวอีจินี่ <laughs> โอ้โห โอ้ แน่นอนทอง บุญตาละกูมื้อนี้เฮ้ยฝันหวานแท้ละ จอยเอ้ย <laughs> มา ผู้ใดนอก อ๋อ ถ้าเป็นจังซี่นี่กูเห็นเป้าหมายแล้ว <laughs> กูต้องเข้าทางลูกพี่เล็กแล้วเว้ย <laughs> เสียแท้ละ เจ้าเป็นเป้าหมายไปแล้ว
โอ้มันมาความตัวบักนี่ เบิ่งก่อนนะ ซองมึงยังมาบักนี่วะ เออ
โอ้ บักโพกบักโพโพดอืม
ใจ
เฮ้ย
ห่วย
อันอิหยังครับลูกพี่
มึงเมามาใส่อีกนี่
ฮะ
มึงเมามาใส่นี่
โอ้ยมาจากบ้านเปียกแล้ว
โอ้
กินฮักแล้ววังใดนี่
โอ้มึงเห็นยังเมื่อกี้นี่คือต้องกลมซองกลมซองอยู่
อันบ่ บ่ได้เห็นหยัง
ห่วย
เออ
มึงซองหยัง
อัน ผมเห็นเต่า
เฮ้ย
เต่าไง
โอ้เต่ามาใส่อีกบักอันนี้
เต่าง่อยแล้ว
เฮ้ย
เนี่ย
เพีย
เออ
เฮ้ย
โอ้ ไป นอนหลับบ่แล้วพี่มันยังติดตาผมอยู่นี่
เฮ้ย
อืมสีบันไดก็บ่ออกว่ะ
เฮ้ย โอ้มันเมาบ่ใจ
จักว่าจักผมเมาหรือผมสวงวะ
โอ
บ่รู้เลย้
ยบักอันนี้แม่โอ้ย ตายทิ่มซื่อๆ
ไม่ยังล่ะลูกพี่
เว้ยกูก็น้ำหามึงนี่แล้วกูเลี้ยงงัวเนี่ยมึงไปใส่มือนี่มึงก็บ่มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกู
อ๋อผมไปกินบ้านเปียก
โอ้ย
ว่าสิ ไปข้าวเดียวเออ
บ่
ยาวมาฮอดตอน
โอ้
แรงกัก
ยากมากเลยมาพอเต่าเลย
เออ
ฮึ
มาฮอด จะเอเลยบ่โห
ฮึ
สีก็บ่ออกมาติดตาข่อยอยู่นี่โอ้
โอ้ตายมึงบัดนี้นี่ โอ้บักนี่เมาหนักนี่นี่เนาะ โอ้ยไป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 
ยัน ครับครับ
ย่างตรงๆย่างตรงไปนั่งคุยกันเฮา
เออตรงตรงแล้วนี่
โอ้ โอ้ยน่ะ บักอันนี้ โอ้
อืม
ยเอาไปเอามากูเลยมาเบิ่งงัวเบิ่งกล้วยกูเลยมาเบิ่งมึงสำเนาะนั่ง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 
นั่งนี่บ่ลูกพี่
เออนั่งละ
โอ้
โอ้ยบักอันนี้แม่
ทรงคือเกือบขาดแต่ว่า
นั่น ตู้ตู้กางเกงขาดเกือบขาดเลยบ่นั่ง
โอ้มันสิสอดแล้วตัวนี้
โอ้ย
ว่าโอ้
ไปยังไงมาจากไหนตอนนี้
ไปไปกินบุญบ้านลูกเปียก
บ่
อื
โอ
มมันชวน้มา ไปข้าวเดียวก็ได้ดอกหมอว่าซั่น
เออ
ไปก็ไป
เงาเลย
จนแรงกัก
โอ้ เอาเฮ็ดจะได้มือนี่สิได้เงินนั่นร้อยให้ผู้สาวไปเที่ยวบัดนี้
สาวก็ยามัน
อือ
มื้อนี้เบื่อไว้ก่อน
เอานี่คือวางซั่นบัดที่นี่
อืม กับลูกพี่สิให้ค่าแรงผมบ่ซั่น
บ่อย
เจ้าบ่ให้ข่อยข่อยก็ บ่มีเงินไปให้เขาแล้ว
โอ้
อืม ข่อยบ่เอาแล้วผู้แสผู้สาวหั่น
เอามึงคือวางซั่น
อืมอีจิเดียว
เฮ้ย
ข่อยสิไปเอาแม่มั่งแม่ห้างแม่ฮะเออ ของอยู่ปากอะ
อืม
ข่อยสิไปเอาแม่ห้างแม่ไม้แล้ว
อ๋อคือวางซั่นบัดที่นี่
เต่ามันใหญ่ดิ
เฮ้ย
อืม
โอ้
เอาก็แม่นตัว
เอาบอกอยู่นี่ไปพ่อเต่าอยู่ไสอีกบัดนี้เต่าอิหยัง
โอ้ยเต่าง่อยน่ะ
บ่ โอ้ มึงไปเห็นของไผมานี่
อืมคอย คอย เว้าบ่ได้ลูกพี่
บ่
เออ ว่าข่อยคือหำฮอนแท้เนาะ
อืม เอาหลายแล้วบักจ้อยมึงเมาคักบ่ดิจ้อย
อืมก็ น้อยนึง
อืม
เออพอยางตรงอยู่
โอ้บ่
เออ
โอ้สรุปแล้วมื้อนี้มึง ลางานมาเถอะบ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายใส่กูมาเถอะ
ลาแล้วลาแล้วผมลา
มึงลาตอนไหนวะ
หมอ ลาตอนเจ้าบ่ฮู้ล่ะ
เฮ้ย
เจไปลาตอนใดซั่นเนาะ
โอ้ยหามึงเอ้ยเนาะ
ก็บักเปียกมันมาจุงแขนเอาแต่เช้าพุ่นเนาะ
โอ้
ก็บอกว่าบ่ไปบ่ไปน่ะ
โอ้
ก็พาข่อยไป
บ่
ไปฮอดข่อยก็อยากฟ้าวแล้วเนาะ
โอ้
มีเท่าไหร่ข่อยก็หายหายหายเนาะ
โอ้ของฟรีไปเถอะ
อืม
โอ้ มึงจะไปใส่ตัวมึงจะไปใส่ตัวนี่
เช็ดก่อนละ ข่อยสิไปตามหาเต่างอยข่อย
เฮ้ย โอ้มันป่านั่นบ่จ้อยเดี๋ยวนี้
จังว่า ใจข่อยบ่ไปหม้องอื่นเลยนี่น่าเอ้ยมันคิดฮอดแตะเขาเว้ย
โอ้ บ่ ปาโธ่
ครับ
โอ้เอาไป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 สั่นกูก็จะเอางัวเขาควักเขางัว
ครับผม
โอ้ตายตายเอาเอาเอามึงไปบ่บ่ดิโอ้ยไปไปไปหวดตองไว้ของบ่เนาะบ่เดี๋ยวมึง
โอ้
โอ้
ไปก่อนลูกพี่
เออไปไปไปย่างตรงๆ เออ โอ้ยเนาะ บักอันนี้มันไปพ้อเตางอยผู้ใดวะ โอ้ บ่เอาผู้แสผู้สาว เสี่ยวแม่งไม่ใหม่วะสั่น กูงงเลยเว้ย งงกับบักอันนี้ขนาดเลยวะ เตางอย แม่ห่างไม่ใหม่ มาแถวนี้มันก็บ่มีนะ ห่วย เฮ้ย มึงอย่าว่าเด้อบักจอยมึงไปจอบบังของหน้ากู โอ้บักนี่ แม่นคักคัก ว้ากูต้องนำไปเบิ่งแล้วบักอันนี้ โอ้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 บ่ไหวเด้อบักห่านี่
โอ้ย ว่าสิบ่เพิ่งน้ำใสๆอีกแล้วเด้เนี่ยหายไปโดนเป็นปีแล้ว แต่ว่าก็โดนๆสมแขวเว้ย โอ้ยรสชาติมันคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง โอ้ย ข้าเลยไปใส่วะ โอ้ย บ่เคยอยู่เถียงอยู่ไร่อยู่นาเลยมันไปใส่น้องบักอันนี้ อืม อยากฮู้เรื่องพ่อใหญ่ศูนย์ก็อยากฮู้ เสี่ยวจังไดดีว่าเฮานี่หึ คิดไปแล้วชีวิตกูคืออาภัพแท้ โดนแล้ว เราก็บ่มานี่ บ่แม่นสิสองอาทิตย์แล้วบ่หึ ทีมกูก็กัดบักอันนี้หึ อืม ว้าย เมื่อวานจ่วยจ่วยแต่บาทที่นี้ว่า เขาบอกแล้ว ว่ากูบ่อยากคุย บ่อยากคุย ที่แรกก็ส่งดี ดี ฮะ
โอ้ฝุ่นลายแล้ว
เอา จอยมันมาแต่ใส่จอย ฮะ
สวัสดีครับนะเออเอ้ย
เอา น่าน่าน่าว่าแม่นเอี้ยบักกันนี่แม่
เอาตอนนี้เป็นเอื้อยเนาะ
เอามึงคือว่าจังซั่นเมาปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ว่าอย่างไร หน่อยนึงเพราะยางซีนี่แหละ
เอาสันอีกจะบอกเอามันสิได้ย่างเที่ยง
อ่ะ
อืม
มันจะดีนะ
เฮ้ยดีสิรับรองแซ่บ เอา
เออเออเออ
ส่งขึ้นมาจังซั่นบาดที่นี่
เออ
ไม่ โอ้ มาไปใส่มาจอยนี่เหรอ
โอ้ยมาแต่บ้านเปียกแล้ว
อันมาหาบักเล็กบ่
บ่แล้ว
เอ้า มาหาไปซะน่ะ
ข่อยมาหาเจ้านี่แหละ
เออ มาหาหน้านี่บ่
เออ
เอ้ามาหาหน้าเฮ็ดหยัง
เตางอยใหญ่แท้สินดอก
ฮะ เจ้าว่าอีหยังจอยเว้าถึงอีหยังบักอันนี้ ฮะ
โอ้ก็เตานั่นล่ะ
ฮะ
อืมสมัครเลยบอก
เตาหยังของมึงบักอันนี้
อืม
ฮะไปพ่ออยู่สายเตาอันของ่อยมึงอะน่ะเออ
อืมเตางอยแถวนี่แหละ
ฮะ โอ้บักอันนี้เมาหลายดีนี่เนาะ เออ
อันให้ค่อยถามนะอันนาอุเอื้อย
ฮะ น่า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 มึงอย่าเอี้ยบักอันนี้มันสิบาป
เออเอื้อยละ
อืม
อัน
ถามอีหยัง
ในความคิดของเอื้อยนี่
เออ
เอื้อยคิดว่า
เอี้ยฉันบ่
เอื้อยสิอืมเอื้อยสิมาคบอันเด็กน้อยบ่
ฮะ อ๋อ จอย
อืม
มึงเป็นอีหยังจอย
บ่ก็บ่ได้เป็นหยังข้อยอยากถามเจ้าซื่อๆว่า อยากลองเปลี่ยนละอิหยังก็ ทศนิยมเบิ่งบ่ซั่นดอก
เฮ้อเปลี่ยนทศนิยม
อืมโอ้
โอ้ ย จอย อันเอี้ยโอ้ น้า
เอื้อยล่ะ
อืมสิเว้าสู่ฟังเด้อจอย
อืม
อัน เอื้อยโอ้น้า บ่มักกินเด็กน้อย
เอา มันเป็นหยังเล็กน้อยมันเป็นหยัง
โอ้ยเด็กน้อยมันข้าวบักนี่หมูจ๋ามันข้าว
อืม
มันขาวมึงจะบอกมันขาวนะบักอันนี้
มันข้าวแนวไหน ล่างดีอยู่เด้
โอ้ยมันบ่แม่นจังซั่นความหมายอัน อันหน้าโอ้ยโอ้ยเอี้ยซะซั่นน่ะเอาเอี้ยเอี้ยเอี้ย
อืมอืม อืม
มันบ่สมดุลกัน เด็กน้อยนี่มันฟันน้ำนมมันยังบ่เบิด
อืม
ก็เลยเอิ้นว่าขาวมึงจักคือบ่
อืม โอ้
อืมมันเป็นจังซั่น
แต่ว่า ผมสงสัยเรื่องสมดุลเนี่ย
ฮะ สมดุลบ่
เอ้าเจ้าว่ามันบ่สมดุลเนาะ
อ๋อ
มันบ่สมดุลแนวใดเจ้า
เอา
เคยลองแล้วบ่
มุ้ยก็บ่ร้องล่ะแต่ว่าสมดุลนี่คือ อายุ หน้าตา
อืม
ก็คือจังเอี้ยนี่เฒ่าแล้ว มันจะไปสมดุลกับตัวได้จังไหนเอาแม่นบ่ซั่น
อืม อืมเจ้าเคยได้ยินบ่ว่า
ว่า
โบราณเขาเว้ามาน่ะ
โอ้ยจังไหนเอา
เอาอีกแล้วบ่
เอาตัว
โอ้ตาหายมาตาบ้านหมกเปียกกับพอแห้งอ๋อข้อยกินเป็นหมู่เจ้าได้นี่เอ้ย
โอ้ซั่นบ่
คันบ่แม่นเจ้านี่ข้อยบ่กินนำเด้
ว่าน่ะแม่นอยู่บ่เป็นหยังก็มากินกับเอี้ยซั่นน่ะมึงมีปัญหาอิหยังบ่ถามดู เว้ย
อืม โบราณเขาเว้าไว้ว่า
ว่า
ความรักไม่เกี่ยวกับอายุหรือหน้าตา
โอ้
อืม
ซั่นบ่
อืมถือใจนั่นหนาเป็นที่ดี
โอ
อื้ ม
พี่จังเอี้ยนี่พอได้บ่บักหลา
ว่า
หึ
บ่ผ่านอยู่บ่
อุ้ย
ข้อยว่าผ่านอยู่เด้
ฮะ
อืม
อิหยังล่ะผ่านนั่นน่ะ โอ้
โอ้ผู้งามอยู่
บักอันนี้ว่าแปลกๆเว้ย
อืม เจ้าสิเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายเป็นสาวข้างบ้านจังสิอีกโดนปานใดซั่นดอก
โอ้ มึงอย่าว่าเด้อมึงอย่าว่าเด้อจอย
หยัง
มึงอย่าว่าเด้อว่ามึงสิมา มาบอกกับน้าเนี่ยโอ้ยใหญ่เนี่ย
อืม
เฮ้ย บ้าก็นี่กากสิกินหัวมึงนะ
เว้ย คันได้ก็ยอมแล้ววะ
ฮะ
โอ้โอ้ โอ้ยบาปมันบ่ได้ขี่ช้างสูบยามาเด้เอ้ย
โอ้เนาะเอ้ย ว้า มากันนี่แม่งเมาอีหลีเมาอีเหลียนว่าจอย
อืม ว่าได้เอ้ย
จอย สติอยู่บ่เนี่ย
อยู่
เฮ้ยเมารู้เรื่องบ่เดียวนี่
นี่ก็สองนิ้ว นี่ก็สองนิ้ว
หือ สองนิ้วความมันว่า
นี่ก็สี่นิ้วนี่
หือ
โอ้โอ้โอ้สี่นิ้วแบบนี้นี่
โอ้
อ๋อ
อ๋อ มันคือบ่บอกจังซี่เนาะบักกันนี่ อืม ไหวบ่จอย
ไหวไหว
เอ้ย
ให้ข่อยถามเจ้าแน่เอ้ย
ฮะแม่นหยังล่ะบักลาถามมา
อันนี้ อันนี้ข่อยถามเจ้าอีหลีเด้ข่อยบ่ได้เมาเด้
เออ ฮะ
ข่อยอยากรู้ว่า ในใจเจ้านี่เคยอยากลองรับพิพินิจพิจารณาคบกับรุ่นน้องอยู่บ่ซั่นดอก
เออ อิหยังก็อิหยังก็
ใน ในใจเจ้านี่เคยคิดสิพิจารณาคบกับรุ่นน้องบ่ซั่นดอก
อืม ลูกน้อง
เออ
โอ้ย จอยเอียดสิเว้าสู่ฟังเด้อ
ว่าจั่งใดเอ้ย
เด็กน้อยนี่ อืมเอียบ่เคยเว้า นับจักเที่ย มีโตนะผู้แรกเด้ สิบอกให้
อืม บ่ โอ้ผมโชคดีตัวซะ
แม่น แม่นเพราะหยังติ
อืม
เด็กน้อยนี่มันบ่เป็นการเป็นงาน
บ่เป็นการเป็นงานจั่งใด
อ้าว
ไหนเว้าให้ผมฟังดู
อ้าว สิเฮ็ดอิหยังก็ต้องให้เฮาได้บอกเดี๋ยวบักนี่รู้จักอยู่บ่
ว่า
นึ่งข้าวมันก็นึ่งบ่เป็น
อืม
เฮ็ดกับข้าวมันก็ยังให้เฮาเฮ็ดสู่กิน
อืม
ปานนั้นว่าเอาเด็กน้อย มาปนเปื้อมาใส่มีแต่มันใส่เฮาตัว
อืม
อ๋อแม่ว่าซั่นหรือ
อืม
ตัวว่าจังได
เด็ก
อื้อ
เด็กน้อยนี่มัน นึ่งข้าวนึ่งน้ำมันเฮ็ดบ่เป็นมันยังบ่เป็นเออเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานมันก็เฮ็ดบ่เป็น
เออ อันแล้ว
ว่าเถาะ
เออเสียวว่าหยังซั่น
แต่มันยังพอเฮ็ดอย่างอื่นได้อยู่
อิหยังล่ะ
น้อยเฮ็ดอันนั้นแหละ
ฮะ อืมอันนั้นว่าอันบ่
อันนั้นมันก็สิบ่พอเฮ็ดเป็นอยู่บ่
โอ้ย เอ้ยหรือมึงสิลองโอ้ย
หือ ว้าย แม่นบ่เอื้อย
โอ้ย จอยมึงอยู่บ่ติบตัวแดนอะไรบักอันนี้
อืม
ผีบ้านผีเรือนผีป่ามันสิอันนั้นล่ะโอ้ยบักอันนี้ก็บ่ตัวทิบตัวแดนอืม
อืม
อ๋ออีกจักบอกเนี่ย บักโอ้เนี่ย
โอ้ มาโบกใหญ่เลยเว้ย
เอ้ยนี่ล่ะมันยังได้ถึงใจบักอันนี้
โอ้
โอ้ยเหลือหน่อยเดียวนึง กินนี่แล้วไปซื้อมาอีกก็ได้แม่นว่าจอย กินกับคนที่ถูกใจถูกคอนี่กินทั้งคืนก็ไม่เมาเพิ่นว่าเด้
อืม อืม
อืม
เอ้ย ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ
ไม่ยัง ว่าจังใดบักล่ะ
ตั้งแต่ข้อย เกิดได้ใหญ่มาเนี่ยเป็นบ่าวเนี่ย
เออ
อืม ข้อยบ่มีผู้แสผู้สาวจักเทื่อ
อืม โอ้ตัวคือสัวแท้บักลาวิผู้แสผู้สาวน่ะ
อืม ลูกเมียก็บ่มี
เฮ้อลูกเมียก็บ่มี
อืม อืม
โอ้ยเนาะ
พอมันได้มาเห็นเต่างอยเจ้าเนี่ย
เฮ้อ
ข้อยมักเลย
โอ้ มึงคือว่าจังสันจอย มึงไปเห็นตอนไหนบักอันนี้ มึงเมาบ่นี่จอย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 
อืม
เฮ้อ
ข้อยข้อยบ่ได้เมา
เอาจอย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  จ้อยอ้าว จ้อยจ้อยโอ้ยบ่ได้เมาสั่น อืม เอ๊ะ มันคือเว้าแปลกๆแต่ว่า เอาว่าเห็นเต่าห้อยกูจุดสาย มึงอย่าว่าเด้อ ว่าเห็นเต่าห้อยกูจุดใส่ เอาว่ากูไปยอมมันเห็นเด้อกูก็เหลียวเบิ่งดีอยู่ว่ะ โอ้ โอ้นี่ก็แปลกเว้ย มันคือเว้าส่งเป็นตูเป็นตาแท้ ห่วย เบิ่งดูว่ามื้ออื่นมันสิจำความได้บ่ โอ้ย